ครับผม สวัสดีครับ ช่อง VD นะครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กับจอ Android อีกเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำวิธีในการตั้งค่านะครับ คอนโทรลพวงมาลัยนะครับ สังเกตดูที่ปุ่มก่อน นี่นะครับ อันนี้เป็นรถ Honda Civic เอฟ ดี นะครับ สำหรับท่านที่ติดจอไปแล้วนะครับ สมมุติว่าเราซื้อจอมาติดเองนะครับ เป็นปลั๊กสำเร็จ ก็จะมีปลั๊กสำหรับปุ่มคอนโทรลพวกนี้นะครับ เสียบได้เลยที่ตัวจอนะครับ ดูที่จอก่อน อ่า จะเป็นจอสำเร็จมีกรอบนะครับ ชุดปลั๊กสำเร็จ อันนี้ก็คือไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ ส่วนวิธีการนะครับ วิธีการก็ลองลองกดก่อนอ่ะลองกดปุ่มนะครับ อันนี้ลองกดปุ่มนะครับ ยังไม่ขึ้น จะเห็นว่าปุ่มยังไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรขึ้น ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ การตั้งค่านะครับ อันนี้ตัวที่เราเอามาสาธิตนะครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ แต่ว่าเวอร์ชันอาจจะเก่านิดนึง แต่ว่าเราให้ดูวิธีการทำการตั้งค่านะครับ ปุ่ม Control ก็กดเข้าไปที่เมนูเลยนะครับ เลื่อนสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเวอร์ชันก่อนอ่าจะเป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้ เดี๋ยวเผื่อหาไม่เจอนะครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่า เดี๋ยวออกไปที่หน้าแรกก่อนนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าตัวนี้นะครับ จะเป็นรูปรถกับเฟืองนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าเขาจะเขียนว่า ประเภท เอส ดับเบิลยู ซี นะครับ แล้วก็มี เอส ดับเบิลยู ซี ก็คือเราเข้าไปตั้งประเภทก่อนนะครับ ให้เป็นประเภทการเรียนรู้นะครับ อันนี้เป็นภาษาไทย อ่า แล้วก็กดไปที่บรรทัดล่างนะครับ เข้า interface การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่า เครื่องก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งกดปุ่มใดๆใน control นะครับ แล้วกดปุ่มโอเคเพื่อเริ่มนะครับ เราก็กดตกลงตัวนี้นะครับ อืม ก็จะเห็นว่ามีมีรูปแบบของปุ่มนะครับเป็นเนี่ยเขาจะบอกไว้นะครับ ว่ามีปิดเสียงก่อนหน้าต่อไประดับเสียงบวกลบนะครับ อะไรประมาณนี้ ให้เรากดนะครับ ให้เรากด <coughs> สมมุติว่าเราตั้งเสียงบวกลบก่อนแล้วกันนะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มที่จอนะครับ กดไปที่เสียงบวกปุ๊บเขาก็จะบอกว่าให้กดปุ่มที่ด้านล่างก็คือที่พวงมาลัยนะครับ เราก็กดปุ่มบวกนะครับ อ่า พอกดตรงนี้มันก็จะเป็นสีแดงนะครับ ต่อไปกดปุ่มเสียงลบนะครับ กดปุ๊บ แล้วเราก็มากดตัวนี้นะครับ เสียงลบก็จะใช้ได้นะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ มีก่อนหน้ากับต่อไปนะครับ เราก็กดเดินหน้า กดตัวนี้นะครับ เดินหน้า แล้วก็กดที่พวงมาลัยนะครับ ถอยหลังกดนี่นะครับ แล้วก็ ดูที่ปุ่มนะครับ ตรงนี้จะมีรับโทรศัพท์ กับปิดเสียงนะครับ แล้วก็ย้อนกลับนะครับ เราก็ตั้ง เริ่มจากโทรศัพท์ก่อนเลยนะครับ เอาวางสายก่อน กดไปที่วางสายนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ยกหู ปิดเสียงนะครับ กดไปที่ปิดเสียงแล้วมากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับ แล้วกดตัวนี้ อืม อันนี้ก็จะได้ปุ่มครบแล้วนะครับ ลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ทั้งหมด แปด ปุ่มนะครับ ตรงกับที่ พวงมาลัยเลยนะครับ ตรงกับตรงนี้เลย พอเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ แปด ปุ่มเหมือนกัน พอเสร็จแล้วเราก็กดย้อนกลับออกเลยนะครับ ลองกดไปที่หน้าแรกดู หน้าโฮมนะครับ แล้วเราลองกด volume นะครับ อ่า จะเห็นว่า volume ขึ้นตามที่เรากดแล้วนะครับ นี่ volume ขึ้นตามแล้วลด ลองกดโหมดนะครับ อันนี้ยกหู อ่า โทรศัพท์ใช้ได้นะครับ volume ก็วิธีการตั้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทวนเมนูให้ก่อนนะครับ ก็คือ เข้าไปที่ตั้งค่าตัวนี้นะครับ เป็นรถ กับเฟืองนะครับ แล้วก็ไปกดที่ประเภท เอส ดับเบิลยู ซี นะครับ ให้เป็นประเภทการเรียนรู้นะครับ แล้วก็บรรทัดล่าง เอส ดับเบิลยู ซี เข้าไปตั้งค่า interface นะครับ ก็คือตั้งค่าปุ่มนั่นเอง กดตกลง แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ที่เรา สาธิตให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปการตั้งค่าคอนโทรลพวงมาลัยนะครับ ก็ จบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ